ไปที่อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีครับชาวบ้านเขาบอกเจอชายป่วยทางจิตเดินแก้ผ้าถือมีดในตลาดนะครับ ล่าสุดเจ้าหน้าที่เนี่ยบุกไปตามตัวถึงบ้านเจ้าตัวอ้างบอกว่าผมก็เดินแก้ผ้าเฉยๆเออไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อย
ฮะ
อ่ะเดี๋ยวไปดูเขาบอกมีคลิปตอนที่ชายคนนี้เดินแก้ผ้าอยู่ในตลาด
เห็นไหมครับ มือถือมีดด้วยนะครับ มือถือมีดด้วยแล้วก็เปลือยด้วยนะครับ นี่นี่ นี่ทำเป็นโทรศัพท์ เนี่ยมือมือข้างซ้ายถือมีดนะครับ น่ากลัวไหม เมืองกอกสมบูรณ์ ไปละไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลังกาหน้าก่อน ขอลังกาหน้าอีกรอบหนึ่ง ลังกาหน้าครับ นี่ครับม้วน ใส่เกียวนิดหน่อย
อ่านี่นะฮะ
ครับ
เห็นไหมครับมือถือมีดด้วยนะครับ
ที่ปราจีนบุรีบ้านผมเองจง
อ่า
มีมีไม่ค่อยมีข่าวแบบนี้น้อย
มือถือมีดด้วยแล้วก็เปลือยด้วยนะครับ
เดินแก้ผ้าแล้วมีการแบบเตะรองเท้าขึ้นมา
นี่ทำเป็น
อ่า
แล้วก็เอารองเท้ามาทำเป็นโทรศัพท์
โทรศัพท์
คุณนะคุณนะบอกว่าเป็นรองเท้าแต่
เนี่ยมือมือข้างซ้ายถือมีดนะ
ครับ
สำหรับเขามันคือมือถือ
ครับ
มือถือ
อ่าเขาก็ใช้มือที่สามของเขาเนี่ย
โอ้โห
สมบูรณ์
ครับ
สะกิดมือถือขึ้นมา
โอ้โห
ให้มันเข้าล็อกพอดีแล้วก็รับโทรศัพท์คุยธุรกิจ
ไปเรื่อย
อ่า
ไปด้วย
ๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลังกา
ในขณะที่มืออีกข้างหนึ่งก็แกว่งมีดไปด้วยแต่คนเห็นเนี่ยเขารู้ว่าอย่างเงี้ยเขาเรียกบ้านะฮะก็คือ
ครับ อ่ามีการม้วนหน้าม้วนหลังด้วยนะ
<laughs> นี่นะฮะ
เขาบอกชายคนนี้เนี่ยอายุสี่สิบเอ็ดปีนะครับเป็นชาวบ้านนะฮะ
อันนี้ อันนี้ที่กรอกสมบูรณ์นะฮะไม่ใช่เกาะสมบูรณ์นะกรอกสมบูรณ์
อ่า อยู่ที่
อยู่ที่ศรีมหาโพธิ์
หมู่บ้านแปลงไผ่ในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบลกรอกสมบูรณ์
ครับ
ที่ศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี ล่าสุดนะครับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยทั้งเทศบาลสาธารณสุขผู้ใหญ่บ้านไปที่บ้านของนายเอกฮะ เจ้าตัววันนี้ใส่เสื้อผ้าเหมือนคนปกติทั่วไปแต่พูดจาเลอะเลือนไม่รู้เรื่องนะครับให้ข้อมูลกับนักข่าวบอกว่าเดิมทีเป็นผู้ป่วยจิตเวชไปนอนที่โรงพยาบาลสระแก้วตลอดนอนสิบห้าวันก็กลับบ้านที่เดินแก้ผ้าเชื่อว่าไม่ผิดถ้าเดินแก้ผ้าแล้วช่วยเหลือตัวเองไปด้วยเนี่ยถึงจะผิดว่าอนาจารอ่าเดี๋ยวลองฟังนายเอกหน่อย
ครับ อืม อืม แน่ รู้ด้วยนะฮะ
ลังกาหน้าครับ นี่
เอ่อเดิมทีผมเป็นผู้ป่วยจิตเวชครับผมคนเราเดินแก้ผ้าเนี่ยมันมันไม่ได้ผิดถ้าเกิดว่าผมแก้ผ้าแล้ว ก็ถือว่าอนาจาร แต่อย่างนี้ไปไปมาไปเอาเอาเอาประหลัดขีกผมไปอนาจารไม่ได้หรอกขอบคุณครับขอบคุณครับ จะได้ประหลัดขีกผมครับ <laughs>
เออนี่นะครับ
มีความรู้ตามสมควร
คือไม่อนาจารแต่ถือว่าเป็นการกระทำการอันควรขายหน้าต่อหน้าธารกำนันนะครับ
อืม ก็เป็นมีความผิดอ่ะ
โดย ก็มีความผิดนะฮะแม่ของนายเอกบอกว่าลูกชายเนี่ยชอบเดินแก้ผ้าไปทั่วนะฮะเธอ
ไปนอน
มือถือมีดด้วยแล้วก็เปลือยด้วยนะครับ
ก็ไปรับลูกเนี่ยกลับมาหลายครั้งเวลามีอาการมากๆก็จะด่า
นี่นี่
ซึ่งก็เป็นมานานแล้วนะครับ
นี่ทำเป็นโทรศัพท์
ทีนี้นายสุรพลมั่นคงนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ
เนี่ยมือมือข้างซ้ายถือมีดนะครับ น่ากลัวไหม
ก็บอกนะครับบอกว่าจะมีการปรึกษาหารือนะฮะเพื่อที่จะนำตัวของ นายเอกเนี่ยซึ่งถือเป็นผู้ป่วยนะฮะไป นะครับหาหมอไปตรวจนะครับนี่นะครับ คือบางทีเขาก็หนีออกมาก็มีนะครับเตรียมประสานโรงพยาบาลจิตเวชที่จังหวัดสระแก้วเพื่อที่จะนำตัวไปอยู่ที่นั่นต่อ
นี่ฮะรักษาแล้วก็รักษาอีก
ครับ
นะฮะบางคนป่วยทางจิตเวชเนี่ยแล้วไปซัดยาบ้าด้วย
ครับ
มันก็ยิ่งไปกันใหญ่
อืม
คือไอ้เดินแก้ผ้าเนี่ยมันเหมือนผิดไม่เยอะหรอกแต่ว่าประเด็นคือแหมใครก็จะไปเดินร่วมด้วยฮะ
แล้วถือมีดด้วยไง
แล้วถือมีดด้วยไอ้ถือมีดเนี่ยสำคัญเลยยังไงก็ต้องชาร์จนะ
ครับ ครับ
ไอ้เดินแก้ผ้าเขาก็ต้องชาร์จเพราะว่าไปเจอคนแก่ไปเจอเด็กเนี่ยมันจะทำให้เกิดความแตกตื่น
ครับ
นะฮะแล้วก็ทำให้คนเนี้ยรู้สึกได้เลยว่ามันไม่ปลอดภัยหรอกอย่างเงี้ยนะฮะพอต้องเอาไปรักษา
อืม
รักษาเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมว่าพ่อแม่ก็รับกรรมต่อพอออกมาไม่นาน อาการก็กำเริบอีกวนกันไปอยู่เงี้ยฮะ
เออ
ไม่รู้ใครตายก่อนเนี่ยนะฮะวุ่นวายอยู่เงี้ยครับ